สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายยศรัน เรนุมาน ชั้นม ห้าทับสองเลขที่สามสิบเอ็ดครับ
ครับ ผมนายณัฐพงศ์ผูกจิต ชั้นม ห้าทับสองเลขที่สามสิบสี่ครับ
สวัสดีครับ ผมรัชตะ เฟื่องยพัฒน์ ชั้นม ห้าทับสองเลขที่สี่ห้าครับ
เริ่ม
วันนี้เรามาศึกษาเรื่องมลพิษทางน้ำ ศึกษาบริเวณโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาเกี่ยวกับสถานการณ์การปนเปื้อนของแหล่งน้ำบริเวณโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมครับ
เพื่อศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบทางมลพิษทางน้ำ และเป็นประโยชน์ในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเผยแผ่สู่ชุมชน โดยหาข้อมูลจากการสอบถามคนในโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมครับ
ถ่ายให้เหมือนหลายที่แล้วเอาไปให้อาจารย์ที่โรงเรียนเนี่ย
ดังดิ
เดินอยู่ทุกวันเลย
มึงไม่เอาไอ้ที่มัน
เองถ่ายเอง
มือออกมือออก
นิ้วมึงเน่าแน่
กูเป็นเจ้า
ตีไง
มึงจะตีกูไอ้สัตว์ ไม่ตายนะ น้ำแค่นี้ก็ไม่มีทางจะไต่ได้
ผลพบว่ามลพิษคือของเสียจากวัตถุอันตรายหรือวัตถุอื่นๆ เช่น ตะกอน เศษอาหาร ในโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมที่ถูกปล่อยไว้จากแหล่งกำเนิดมลพิษ และสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติ ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพครับ